สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่กำเนิดวันนี้ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสานะครับมาตัดผมฟรีนะครับเพื่อพนักงานขสมก.และประชาชนนะครับที่ อู่รถเมล์ขสมก.กองการรถที่1นะครับเขตการรถที่2นะ ก็ได้รับการประสานนะครับจาก หัวหน้ากองนะครับนายประสิทธิ์บุญผูกนะครับหัวหน้ากองการเดินรถนะครับที่อู่รถเมล์นะให้มาตัดผมฟรีนะครับเพื่อพนักงานนะวันนี้ก็ นำนะครับลูกศิษย์จิตอาสามาทั้งหมดนะครับ4ชีวิตนะ ก็จะมีช่างเคสนะครับ ช่างเคสนนทบุรีนะครับช่าง เบนซ์คลองสอง นะครับ คลองสอง
ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ธัญบุรีนะครับปทุมธานี นะครับมาดูผลงานของช่างเคสหน่อย นะครับตอนนี้ ช่างเบนซ์ตัดไปกี่หัวแล้วครับ
วันนี้สามหัวครับหัวที่สาม
วันนี้3 หัวแล้ว อ่ะลุยเลยครับลุยเลยนะครับกำลังมันนะตอนนี้ ก็ ช่างเบนซ์ก็ตัดหัวแรกเป็นทรงอะไรนะทรง สไลด์ปลายตัวยูใช่ไหมเป็นช่างตัดผมผู้หญิงจำเป็นเลย <laughs> นะครับแล้วก็ตัดผมทรงนักเรียนใช่ไหมทรงที่2ทรงที่3ก็เป็นทรง
ลองตรงสูง
รองทรงสูงเนี่ยคือในนี้ทรงที่3นะครับช่างเบนซ์กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ดีครับ ส่วนนี้เดี๋ยวไล่ตรงนี้ใหม่นะเดี๋ยวมานอนหวีไล่ตรงนี้มันยังยาวๆดำๆอยู่ ครับ ดีครับ ตอนนี้ช่างเกสก็กำลังขออภัยครับช่างเบสกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ตรงจอด้านซ้ายด้านขวานะ ให้คุณลูกค้านะครับอยู่นะ ดีครับ นะครับตรงนี้ยังดำๆใช่ไหม แล้วก็ ก็ตัดไถ มิล2 มิลเนี้ย ดีครับ ถ่ายให้เต็มหน้าเลยถ่ายในหน้าปัตเตอร์เลียนเลย ดีค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้น ได้จะไปบิดหวีออกเยอะนะ ถ้าบิดหวีออกเยอะมันจะแอ่นไง แล้วมันจะเป็นเส้นมันจะเป็นหลุมดี ดีครับที่หวีมันเล็กน้อยถ่ายค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้นครับ ดีดีหวีลงมาดูดิ หวีลงมา คืนกันยังตรงนี้นิดนึงใช่ไหมเนี่ย อ่ะค่อยๆเก็บรายละเอียดไป นะครับ ตอนนี้ก็มีช่างเคสนะ อยู่มุมนู้นครับ เขาไม่ออกสื่อนะเพื่อนๆก็ดูแค่นั้นนะแวบๆเดียวพอ สวยขึ้นไหม นั่นแหละก็แต่งเอาเพราะว่าหัวศีรษะลูกค้าเนี่ย มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมบางจุดเราก็ต้องแอนหวีเข้าไปเยอะ บางจุดก็แอนหวีเข้าไปน้อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตรวจดู นั่นแหละครับ ประมาณนี้ คนเขาอยากเห็นมุมเนี้ยเยอะ เฮ้เขาจะเก็บมาดูเนี่ยช่างใหม่ของลูกศิษย์ช่างใหญ่อะ มันจะรอดไหมจะเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย ดีเก่งมากครับช่างเกสใช่ขอไป ช่างเบนซ์ ดีครับ ดีครับนั่นแหละ ดี เก่งมากนั่นแหละ ดีครับ ดีค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆตรงไหนไม่สวยค่อยๆไล่ไป ดีครับ นั่นแหละ ดี ดี ดีครับ ดี ดีครับ อ๋อ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผู้บริหารขสมกทุกท่านนะ ที่อู่รถเมล์มีนบุรีนะครับหัวหน้าประสิทธิ์คุณผู้นะครับหัวหน้ากองการรถนะแล้วก็ ผู้บริหารทุกท่านนะครับหัวหน้าทุกท่านพนักงานขสมกทุกท่านนะครับที่มาเป็นนายแบบของหุ่นให้ นักเรียนช่างจากสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ได้ ฝึกความชำนาญนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็มี พนักงานมาตัดผม10 กว่าคนแล้วนะ10 กว่าท่านแล้วนะครับตอนนี้เราเริ่มตัดตั้งแต่9 โมงจนถึงเที่ยงนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว แล้วก็ตัดไปได้10 กว่าหัวครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการรับชมสอนตัดผมฟรีนะครับที่ช่างใหญ่สอนนะครับทุกวันอัปโหลดขึ้นทุกวันนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของร้านตัดผมเก่งๆสวยๆนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะวันนี้ช่างวิเดต้า ตรงนี้เลย ไปต่อเลย พี่เดต้าได้กี่หัววันนี้
วันนี้ได้สี่
เยอะเลยนะวันนี้
ส่วนมากผมหญิง
<laughs> เดิมๆตัดเพื่อความชำนาญนะ
เดิมๆใช่
ตัดให้มันสวยงามให้มันพิ้วใช่ไหมพี่
ใช่
วันนี้ไม่คิดว่าจะมาด้วยซ้ำไปเห็นว่ามีธุระกับเพื่อนใช่ไหม พาเพื่อนไปดินเนอร์
ใช่พอดีจะไปหาหมอก็เลยว่างเช้าเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวเนี่ยเสร็จนี่ไปหาหมอจ้ะ
เดี๋ยวจะไปใช่ไหม แล้วก็เราจะได้บัตรจอดรถกันไหมพี่วันนี้
โอ้โหสงสัยจะไม่ได้ว่ะเพราะว่า
ได้ไม่ได้ก็เสียตังค์อะพี่
ใช่เพราะเขารอบ่ายโมงหนุนถึงมาเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วว่ะ
เหรอ แล้ว นะครับ ช่างลิต้าเนี่ยหนองคายเนี่ย เขามาเรียนตัดผมชาย15 วันนะก็ฝึกตัดไปได้กี่หัวแล้วพี่ถึง100 หัวยัง
ก็น่าจะถึงนะ
น่าจะเกินนะ
น่าจะถึงใช่
น่าจะถึงแล้วเพราะว่าตั้งแต่หลังโควิดมานี้แล้วก็ตัดมาตลอด
ใช่ ใช่ ออกกองตลอด
ใช่ไหม ออกหน่วยตัดผมตลอดนะ
จ้ะ จ้า
วันนี้ก็ขอให้ช่างลิต้านะครับ เก่งวันเก่งคืนนะแล้วก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
มีลูกค้าเยอะๆอยากจะตัดผมกับช่างลิต้าก็มีช่องทางติดต่อไหม
ค่ะ ยังเลยค่ะไม่รับยังไม่เปิดตัวยังไม่เปิดตัว
ยัง ไม่รับ ต้องรอให้พร้อมใช่ไหมแล้วจะเปิด
ต้องพร้อมเต็มที่ก่อน
เต็มที่ก่อน
ต้องให้เก่งเต็มที่ก่อนถึงจะ เปิดตัว
ครับผม
จ้ะ
ก็วันนี้ขอให้ตัดผมเก่งทุกคนนะขอ
ขอบคุณค่ะ
รวยๆด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับเรียนตัดผม ได้กี่วันนะ4 วันเหรอ
วันนี้วันที่ สี่
วันที่4โอ้ยทำไมเก่งจังเลยวะ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่ให้ตัดเยอะหรอกให้ตัดแค่พันหัวทรงเนี้ย ตัดไปเรื่อยๆเก่งเมื่อไหร่ก็เลิกเมื่อนั้น
หันหัว
<laughs> พันรอบครับประมาณพันหัวเหมือนนักร้องอ่ะนักร้องต่ายอรไทยอ่ะเขาซ้อมเพลงเดียวเป็นพันรอบนะ กว่าจะจำเนื้อได้อ่ะนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกับการจำเนื้อร้องอะไรเงี้ยต้องใช้รองฟันอะไรบ้างอะไรเงี้ย อธิบายได้ตัดได้ถึงจะทำงานได้นะ โอเค ไปดูนะครับดูนะครับช่างเชียดช่างเชียด